เพื่อนๆครับ มาดูครับ อืม สัตว์ประหลาดชัดๆครับตัวนี้ ใหญ่โตมโหฬาร มหึมาเลยครับ ผมไม่เคยเห็นปลากระเบน ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ โอ้โห ใหญ่โตสุดๆจริงๆครับผม ดูความใหญ่โตของเขาครับ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย แต่หาง สั้นมาก ดูโคนหางครับเพื่อนๆ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่โตมโหฬาร อืม โคนหางใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะครับ แต่ปลายหางเล็กนิดเดียว โห ตะลึงเลยครับผม ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันครับ สีเขานี่เหมือนเผือกเลยจริงๆด้วยครับ ออกสีชมพู โคนหางใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่จริงๆครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยครับ ถ้าเจอกันใต้ทะเลมีหวังช็อกแน่ครับ ลองดูเทียบดูกับข้างหลังครับ คนละเรื่องเลยครับผม เบิ่มทุ่มจริงๆ โคตรใหญ่ หน้าตาก็แปลกประหลาดด้วยครับ จริงๆแล้วชื่อของเขานี่มีชื่อว่าปลากระเบนตาเล็กครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลากระเบนสีชมพูก็ได้ครับ มีชื่อสามัญว่า smalleyestingray ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง <laughs> พบเจอได้ทั้งทางอ่าวไทยและอันดามันครับ แต่จะพบมากทางฝั่งอันดามัน เป็นปลาที่หาพบเจอได้ยากเหมือนกันครับ มาดูตัวนี้กันต่อครับ ความกว้างจากปลายปีกทั้งสองข้าง ยาวกว่าวาผมเยอะครับ ดูรูจมูกครับ ใหญ่ขนาดไหน กำปั้นผมยัดเข้าไปได้เลยครับ บันทึกเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำครับเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งได้เห็นปลาประหลาดแบบนี้ครับ